เทศบาลเมืองชลบุรีได้จัดพิธีเปิดโครงการฝึกสอนกีฬาขั้นพื้นฐานประจำปี 2567 ที่บริเวณอาคารสนามกีฬาอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรี โดยมีนายธีรสุทธิวัฒนานนท์ ปลัดเทศบาลเมืองชลบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีนายสุติกรจำเริญพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี เป็นประธานในการทำพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ตามที่สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองชลบุรี ได้กำหนดการจัดโครงการฝึกสอนกีฬาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 โดยเป็นการฝึกสอนกีฬาประเภทฟุตซอลให้กับเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ที่มีอายุระหว่าง 8 ถึง 12 ปี โดยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี มีความรู้และมีทักษะกีฬาขั้นพื้นฐาน มีความสนใจในการเล่นกีฬา และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมถึงเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ และห่างไกลจากยาเสพติด โดยการจัดทำโครงการในครั้งนี้ มีผู้เข้าอบรมโครงการประกอบไปด้วยเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองชลบุรีจำนวน 60 คน และได้รับการสนับสนุนคณะวิทยากรจากเด็กชนอะคาเดมี่มาเป็นผู้ฝึกอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วย